สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูสอนครู รายการที่จะส่งต่อทักษะการจัดการเรียนรู้จากครูถึงครูแบบจัดเต็มค่ะ และในวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราได้พูดเอาไว้ครั้งที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับปัญหาพฤติกรรมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในห้องเรียนสำหรับหัวข้อในวันนี้เราก็จะมาต่อกันในหัวข้อการจัดการห้องเรียนทั้งหมด 7 ขั้นตอน และก็ยังอยู่กับท่านวิทยากรคนเดิมนะคะ คุณครูโดมครูเกิกฤทธิ์นั่นเอง การจัดการห้องเรียนทั้งหมด 7 ขั้นตอน เพื่อที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนมีอะไรบ้างมาชมกันค่ะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือเตรียมตัวนะครับโดมเรียกว่า be prepare นะก็คือเราต้องเตรียมทุกอย่างการที่เราสอนพอเราสอนไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าเอ๊ะดินสอไม่มีปากกาเขียนกระดานก็ไม่มีนะครับหรือว่าพอจะเปิดคลิปเนี่ยคลิปก็ไม่ได้เตรียมไว้แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นที่ต้องเตรียมมากๆในห้องก็คือที่คุณครูอาจจะลืมคือมันเตรียมมีกายภาพกับเชิงความรู้นะครับก็คือเช่นในเรื่องของคำถามเนี่ยเป็นเหมือนอาวุธสำคัญเลยในห้องนะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณครูเนี่ยควรจะเตรียมมาก่อนเขียนใส่กระดาษมาก็ได้ว่าวันนี้เนี่ยจะถามอะไรบ้างแล้วก็ตรงนี้เนี่ยการใช้คำถามมีเทคนิคแรกที่สามารถใช้ได้แล้วก็คิดว่าครูทั้งประเทศส่วนใหญ่ใช้อยู่แล้วโดมเรียกเทคนิคนี้ว่า cold call cold call คืออะไร cold call คือครูเตรียมคำถามไว้แล้วเวลาถามนะครับอาจจะไม่ต้องยกมือก็ได้นะครับถามเลยถามในห้องก็คือเรียกชื่อเลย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 อาจจะเป็นคำถามง่ายๆก็ได้แต่พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ๆทุกคนในห้องก็จะรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลาขั้นที่2ก็คือ be on time ก็คือตรงต่อเวลา strict ต่อเวลาเสมอเมื่อถึงเวลาสอนไปรอก่อนเลยหน้าห้องอย่างน้อย 2-3 นาทีครูจะต้องถึงห้องก่อนนักเรียนเทคนิคที่3นะครับเรียกว่า over plan ก็คือวางแผนการสอนคุณครูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแผนการสอนซึ่งพูดกันหน้างานเลยเนาะเหมือนครูเราอ่ะมักจะไม่ทำแผนการสอนเพราะว่าอะไรโดมเข้าใจเนาะเพราะว่าเราก็เป็นเหมือนกันบางทีเพราะว่าอะไรงานนอกเหนืออย่างอื่นเราอ่ะโอ้โหมีแบบว่าล้านแปดมากจนเหมือนการสอนเป็นงานอดิเรกอะบางทีแต่เนี่ยแล้วเราแก้ปัญหาไงดีหนึ่งสิ่งที่แก้ได้คือแผนการสอนหน้าเดียวแผนการสอนหน้าเดียวเอามาทำได้ก็คืออย่างน้อยเรามีขั้นคำว่าวางแผนการสอนอาจจะไม่เขียนเป็นรูปแบบแบบว่ายิ่งใหญ่เหมือนของโรงเรียนตามฟอร์มไม่จำเป็นแต่อย่างน้อยมีในโน้ตของเราก็ได้ว่าโอเคเดี๋ยวเข้าห้องไปเนี่ยวันนี้เด็กจะต้องรู้อะไรแต่ถ้าอยากจะให้ขึ้นไปยิ่งกว่านั้นอย่างที่บอกครับเราต้อง over plan plan ไปให้ยิ่งกว่าก็คือคิดถึงปัญหาล่วงหน้าไว้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีเด็ก2กลุ่มเด็กเก่งกับเด็กอ่อนเนาะเรามีงานที่ต่างกันไหมมีงานสำหรับเด็กเก่งมีงานสำหรับเด็กอ่อนไหมให้มันท้าทายทั้งคู่อย่างเงี้ยครับถ้ามีแบบเดียวเด็กเก่งทำเร็วเด็กอ่อนทำช้าอย่างเงี้ยก็คือทำงานไว้หลายแบบไหมอย่างเงี้ยก็คือ over plan ต่อไปนะครับก็คือ time management ในคาบของเราเนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยควรจะเซตเวลาไว้เลยขั้นที่5คือ body language นะครับรวมถึงบุคลิกภาพสำคัญนะครับกับการเป็นครูเนี่ยสำคัญมากไม่ใช่ว่าโอ้โหเราจะต้องบุคลิกภาพดีเป็นผู้ดีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่ว่าบุคลิกของเราจะต้องเข้ากับรูปแบบการเรียนรู้ที่เราวางแผนมาในคาบนั้นๆในกิจกรรมนั้นๆแต่โดมก็เซตที่มันเป็นพื้นฐานเนาะเช่น eye contact จะต้องมีนะครับก็คืออย่างน้อย 1-2 วินะครับวันนี้นักเรียนจะต้องได้สบตากับคุณครูเขาจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยอยู่กับเขาเราสนใจเขาอยู่อย่างที่2นะครับก็คือ มือของเรานะครับเป็นการโชว์ได้เหมือนกันว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สัญญาณต่างๆที่ใช้มือเนี่ยควรจะมีนะครับสัญญาณมือง่ายๆนะครับเวลาเราอยากที่จะบอกนักเรียนว่าเราทำอะไรอยู่เช่นเราต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเข้าห้องเนาะสมมติอาจจะมีบางคนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์เนาะเช่นเขาพูดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องดุเขาเนาะแต่ว่าใช้มือได้ครับว่าเนี่ยสมมติแค่ทำอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าครูพูดอยู่เนาะแค่เนี้ยนะครับหรือว่าถ้าใครตอบคำถามได้ดีชมเขาเลยครับเยี่ยมนะครับแค่เนี้ยเยี่ยมมากหรือว่าไฮไฟชนหมัดอย่างเงี้ยเด็กเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเขาจะแบบหัวใจฟูฟ่องอ่ะแบบเอาอีกนะครับถ้าคุณครูลองทำเนาะต้องทำเรื่อยๆเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเขาเนี่ยอยากที่จะตอบอยากที่จะชนหมัดกับครูอยากที่จะไฮไฟกับครูมากเพราะว่าถ้าเขาตอบได้ถ้าเขาให้ความสนใจเนี่ยเขาจะรู้สึกใจมันจะฟูขึ้นมาเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับก็คือข้อนี้จำเป็นมากคือเดินไปรอบห้องอย่างที่บอกนะครับเวลาเราสอนไม่จำเป็นต้องอยู่หน้ากระดานอย่างเดียวครับเดินไปให้ทั่วทั้งห้องเลยแค่เราเฉียดไปเนี่ยนักเรียนก็จะกลับมาอยู่กับเราแล้วและอีกอย่างหนึ่งของการที่เราได้เดินไปรอบห้องเป็นข้อที่ดีมากนะครับก็คือเราเนี่ยไปถึงตัวเด็กเหมือนเราสอนเขาตัวต่อตัวเลยครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่คนละ5วิ6วิก็ตามนะครับแต่คุณครูจะไปเจอปัญหาเวลาคุณครูเดินไปรอบห้องเนี่ยครูจะไปเจอปัญหาเลยว่าอ๋อคนนี้เขียนไม่ได้เนาะคนนี้ยังไม่ทำงานเนาะคนนี้ไม่เข้าใจตรงนี้เนาะคนนี้ไม่เข้าใจคำถามอย่างนี้คือเราเข้าไปเราเดินทั่วห้องเราจะรู้ปัญหาเลยแล้วเราจะได้แก้บอกอยู่ครับอย่าปล่อยให้พฤติกรรมแค่เล็กๆเสี้ยวๆเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ
ประทับใจมากๆเลยนะคะเราเห็นว่าในห้องเรียนของเราอ่ะมันเป็นห้องเรียนที่ดีมากๆเนื่องจากคุณครูให้ความสนใจและเด็กก็ให้ความสนใจครูทั้งครูและเด็กมีส่วนร่วมซึ่งกันและกัน
ต่อไปข้อที่6นะครับก็คือจะทำยังไงไม่ให้เด็กเบื่อนะครับจะทำให้ห้องเรียนไม่น่าเบื่อเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีกิจกรรมที่หลากหลายต้องเพิ่มความท้าทายเพราะฉะนั้นครูต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับกิจกรรมจะต้องมีเรื่อยๆแล้วเขาก็จะได้คอนเน็กกับคนนู้นคนนี้ด้วยก็คือมีงานเดี่ยวมีงานคู่มีงานกลุ่มมีงานห้องอย่างเงี้ยครับก็จำเป็นที่จะต้องดีไซน์กิจกรรมให้หลากหลาย
ครูเบย์เคยสังเกตเห็นครูโดมคือครูโดมก็จะพาเด็กนักเรียนไปใต้ต้นไม้บ้างบางทีก็ไปเรียนอยู่ใกล้ๆกับวัดบ้างกุฏิพระอาจารย์บ้างในวันนี้ก็นึกภาพออกและเข้าใจแล้วว่าอ๋อเราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนอยู่ในห้องเรียนการเรียนของครูโดมวิชาสังคมเรียนเรื่องเข็มทิศเรียนเรื่องภูมิศาสตร์ถ้าเรียนอยู่ในห้องเรียนในบางครั้งเด็กก็อาจจะนึกภาพไม่ออกถูกต้องไหมคะการที่เราได้เปลี่ยนบรรยากาศเด็กน่าจะได้เรียนรู้จากของจริงมากขึ้น
ครับผม ครับผม ทีนี้เข้าสู่โดมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยนะครับก็คือ basic เทคนิคที่โดมคัดมาก็คือเทคนิคแรกเนี่ยที่เรียกว่ากฎ 100% กฎ 100% คืออะไรก็คือไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอะไรในห้องหรือกฎอะไรใดๆในห้องที่คุณครูวางแผนที่จะทำจะต้องครบ 100% เทคนิคทั้งหมดนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นเชิงบวกเราจะไม่ใช้เชิงลบกับนักเรียนเพราะว่าเชิงลบมันจะส่งผลในทางลบนักเรียนจะไม่ชอบเราไม่ชอบวิชาของเราไม่ชอบเรียนเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเป็นเชิงบวกเชิงบวกทำยังไงเหมือนว่ามีนักเรียนบางคนอาจจะไม่เขียนหรือไม่ได้ทำอะไรที่เราต้องการเนี่ยก็ให้เราพูดนะครับให้เราพูดแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกชื่อเขาก็ได้นะครับอาจจะบอกว่าขอบคุณนักเรียนนะครับ37คนที่โอ้โหเนี่ยตอนนี้หยุดเขียนแล้วแต่ครูขอรออีก3คนนะว่าเหมือนจะยังเขียนอยู่จะยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวครูรอก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันคือไม่ว่าจะทำอะไรร้อยครบ 100% อันนี้คือเทคนิคแรกกฎ 100% เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็ทุกคนทำได้เทคนิคที่ 2 ก็คือ call and response นะครับคิดว่าคุณครูหลายๆท่านก็มีอยู่แล้วก็คือเป็นเทคนิคเรียกตอบนั่นเองเทคนิคที่จะดึงทั้งห้องเนี่ยกลับมาอยู่ที่เราก็คือดึงทั้ง40ความคิด40สมองเนี่ยกลับมาที่เราเพื่อที่เราจะไปขั้นต่อไปหรือจะทำกิจกรรมอะไรต่อไปถ้าเป็นเด็กประถมหรือบางครั้งมัธยมต้นก็อาจจะยังต้องมีรูปแบบการปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจงมากนะครับก็คือครบทุกข้อเหมือนของครูโดมโดมบอกว่า class เด็กจะต้องตอบว่า yes นั่นคือข้อแรกคือ1เสียงจะต้องมีออกมา yes
อืม
2โดมก็จะบอกอีก2เพราะว่าอันนี้เป็นการดึงเด็กกลับเข้ามาอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นโดมก็เลยจะให้เขาเก็บมือมากอดอกแบบนี้นี่ของสมมุติของโดมก็คือพอเขาพูดว่า yes เราฝึกแล้วนะ class yes แล้วก็อ่ะก็บอกเขาเลยว่าต่อไปกูขอเพิ่มกอดอกด้วยทีนี้เราต้องกอดอกก็คือเก็บแสดงว่าเราพร้อมแล้วโดมก็จะ class yes เขาก็จะเก็บมือทันทีฝึกเสร็จจบ2อย่างแล้วนะตอบแล้วเก็บมือแล้วข้อที่3ตาบางทีเขายังไม่มองเราก็ต้องบอกเขาอีกว่าข้อ3ตาจะต้องประสานกับตาของครูครูโดมก็จะมองตาทุกคนแบบนี้เขาก็จะมอง
ก็เด็กเขาจะหนึ่งสำรวจเพื่อนอย่างเธอต้องทำแบบนี้นะ
ใช่เขาจะไปมั่วเพื่อนก็คืออยากให้เขาจัดการตัวเองได้ข้อสุดท้ายโดมบอกว่าให้เขาทำหน้าเท่ๆด้วยเหมือนเราให้เด็กเขาสนุกให้เขาทำหน้าเท่ๆเขาก็ class yes เขาก็จะมองครูแบบนี้แล้วก็บอกเขาว่าให้มั่นใจถ้าครบ4ข้อทำหน้าเท่ๆแสดงว่าเรามั่นใจว่าถูกครบทุกข้อแล้วทีเนี้ยเด็กทั้งห้องจะอยู่กับเราซึ่งตรงนี้ใช้กระบวนการฝึกนะครับไม่ใช่เสร็จภายใน1คาบเนี่ยจริงๆโดมว่าฝึกได้เลยแต่ว่าครูจะต้องใช้เรื่องนี้ทุกวันเรามี teaching memory เราใช้เทคนิคนี้เพราะเราใช้อยู่บ่อยๆใช้อยู่เสมอเราใช้โดยที่เรารู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเราเลยก็คือใช้ปุ๊บเด็กทำตามได้ปั๊บเนี่ยครับก็คือ teaching memory ซึ่งต้องใช้ตลอดถ้าไม่ใช้ตลอดจะไม่เกิดครับเด็กก็จะไม่เกิดเทคนิคต่อไปนะครับก็คือ disrupt signals ก็คือสัญญาณแห่งการรบกวนทั้งหมดในห้องให้คุณครูมีสัญญาณนะครับเพราะว่าบอกอยู่ว่าเวลาทองของคุณครูมีแค่ 50-60 นาทีเท่านั้นผมยกตัวอย่างของผมเลยถ้าจะไปห้องน้ำไม่ต้องบอกของโดมมีสัญญาณก็คือให้ยกนิ้วก้อยขึ้นสุดมือยกนิ้วก้อยไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าพูดครูโดม
อืม ถ้าพูดเกิดอะไรคะ
จะไม่อนุญาตให้ไปเพราะผิดตามข้อตกลงที่เราเคยเรียนกันไว้บอกอยู่ว่ากฎ 100% ในครั้งแรกที่เราสอนนักเรียนใช้กฎ 100% ก็คืออ่ะทุกคนลองไปห้องน้ำทุกคนก็จะยกทุกอย่างต้องสอนก่อนทีนี้พอยกเสร็จของโดมต้องยกนิ้วก้อยเนาะโดมก็จะไม่ต้องพูดอะไรมากครับเชิญเราก็จะโอเคเชิญเลยไม่เสียเวลาครับแค่1วิเชิญเลยครับไม่รบกวนเด็กคนอื่นไม่มีใครสนใจสร้างสัญญาณขึ้นมาต่อไปนะครับก็เป็นสัญญาณการพูดในห้องอันนี้จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในห้องเลยถ้าในกรณีที่อยากจะคุยกับครูอยากจะตอบคำถามที่ให้ยกมือหรือมีข้อสงสัยหรืออยากจะพูดอยากจะใช้เสียงในห้องนี้ไม่ว่าจะตอบคำถามหรือไม่ตอบคำถามหรืออะไรก็ตามหรืออยากจะพูดกับเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนู้นที่อยู่ไกลๆแต่เรากระซิบไม่ได้ทั้งหมดถ้าเป็นการใช้เสียงในห้องที่ต้องรบกวนคนอื่นรวมทั้งครูทั้งเด็กอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องยกมือขึ้นแต่เราก็วางเงื่อนไขไว้อีกว่าก่อนจะยกมือต้องผ่านภารกิจ3ข้อซึ่งตรงเนี้ยคาบแรกไม่สำเร็จนะคุณครูบอกอยู่ว่าต้องเรื่อยๆนะครับข้อที่1สิ่งที่กำลังจะพูดอะไม่ว่าจะครูกับใครเนาะไพเราะไหมให้ถามตัวเองก่อนถ้ายังไม่ไพเราะให้เปลี่ยนให้ไพเราะก่อนนี่คือข้อแรกต่อไปข้อที่2เรื่องนี้ถ้าพูดไปแล้วมันจะมีประโยชน์ไหม ข้อที่ 3 สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ห้องนี้กำลังคุยกันอยู่ไหมให้ครบ 3 ข้อนี้ถ้าครบแล้วยกมือแล้วรอครูเชิญให้พูดแล้วค่อยพูดนะครับแล้วถ้าเขาพูดออกมาปั๊บคำถามกลายเป็นว่าครูครับผีเสื้อบินเข้ามาในห้องครับคุณครูทวนทันทีเลยทวนตรงนั้นเลยด้วยกฎ 100% ว่าอ่ะโอเคข้อตกลงเราว่ายังไงเอ่ยนะครับอาจจะให้เพื่อนคนอื่นเป็นคนตอบก็ได้อันนี้ก็คือต้องสร้างขึ้นมาในห้องเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับก็เรื่องนี้ name the step ก็คือทุกขั้นการสอนเนี่ยควรจะมีชื่ออย่างที่บอกเนาะโดมอยากให้ตั้งชื่อต้องมีชื่อเรียกเพราะว่าชื่อเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เด็กเขาจำมันอาจจะดูเหมือนเรื่องที่ไม่สำคัญเนาะจริงๆมันสำคัญนะเพราะมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสอนง่ายขึ้นนักเรียนก็เรียนเร็วขึ้น
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ในหัวข้อการจัดการห้องเรียนทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะคะเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่สำหรับ EP หน้านะคะ เราจะได้ขยายนะคะ เทคนิคต่างๆ ให้ลงลึกลงไปอีกนะคะ สามารถติดตามได้ที่แพลตฟอร์ม I AM KRU สังคมสร้างสรรค์ของคนสอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ